พอได้แล้วกูไม่พอ กูจะฆ่ามึง ปล่อยกูไอ้สิชล ถึงเวลาตายของมึงแล้ว มึงทำให้แม่กูต้องเป็นอย่างนี้กูต้องเป็นอย่างนี้ มึงตายไอ้สิชล
หยุดเถอะคุณเพชรพอได้แล้ว เรายังเป็นพี่น้องกัน พอเถอะ
มึงไม่ใช่พี่กู มึงเป็น แค่ลูกคนใช้ มึงทำลายชีวิตกูไอ้ปล่อยกู
คุณเพชรพอเถอะ
ปล่อยกู สิชล
คุณเพชร คุณเพชร
ตะเพชร แก สิชน ตะเพชร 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 สิชน ตะเพชรตะเพชรตะเพชร ตะเพชร ตะเพชรตะเพชรจะเป็นอะไรนะลูกตะเพชร ตะเพชร ตะเพชรตะเพชรจะเป็นอะไรนะลูกตะเพชร ตะเพชรตะเพชรจะเป็นอะไรนะลูกนะตะเพชร
แม่ กูเป็น ฆ่ามันไม่ได้
ตะเพชร ตะเพชร ตะเพชรตะเพชร ตะเพชรตะเพชรอย่าทิ้งแม่ไปตะเพชร ตะเพชร ตะเพชร แกคนเดียว ไอ้สิชน จะฆ่าแก
ใจเย็นก่อนนะครับคุณดาว อย่าทำผิดไปมากกว่านี้เลยนะครับ
ผิดเหรอ ฆ่าคนเร็วๆอย่างแก มันจะผิดอะไร มากกว่าแกฉันก็ฆ่ามาแล้วเว้ย
คุณหมายความว่ายังไง
พ่อแกไง ถ้าวันนั้นฉันพาพ่อแกส่งโรงพยาบาลพ่อแกคงไม่ตาย
นี่คุณหมายความว่า คุณฆ่าพ่อผมเหรอ
ก็เออสิไอ้โง่ ฉันอุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อตาเพชร ฉันปล่อยให้คุณอธิเทพตายเพราะฉันจะได้อยู่กับลูกของฉัน โอเค พวกแกคนเดียวไอ้สิชล แกทำชีวิตฉันกับลูกพังพินาศพวกแก ฉันจะทำให้แกรู้สึก ถึงความสูญเสียคนที่รัก ว่ามันเป็นยังไง
อย่า
สิชน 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 สิชน
หยุด วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ คุณครับใจเย็นนะครับ ถ้าคุณวางอาวุธมีสิทธิ์ที่จะรอดนะครับ กรุณาวางอาวุธลงด้วยครับ
พี่สิชน
คุมตัวจ้ะ
ไปกูไปกูจะฆ่ามันไปกูไม่ไปไงไป ไปกูกูจะฆ่ามันไป
ปลดปืนเดี๋ยวนี้ ไป นำตัวมา
ไปกูกูจะฆ่ามันจะแบน
คุณจัน ผมขอโทษ
ไม่นะสิชน
ผมเสียใจ ผมเสียใจ
คุณอย่าเป็นอะไรนะสิชน อย่าเป็นอะไรนะสิชน อย่าเป็นอะไรนะอยู่กับฉันก่อนนะ อยู่กับฉันก่อน สิชนสิชนสิชน สิชนเดี๋ยวก่อนสิชน สิชนสิชนคุณต้องไม่เป็นไรนะสิชน
BUGABOO อินเตอร์